สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มอาชีวะนะฮะ ก็มีการเอาเอารั้วนะฮะเตรียมมากั้นถนนแล้วนะครับ ก็เกิดความวุ่นวาย น่าจะมีความวุ่นวายแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ อ่ามีมี มีอันนี้คุณม่อนนะฮะก็กำลังลาก รั้วนะฮะเพื่อไปกั้นถนนนะครับ กลุ่มมวลชนก็เริ่มคุกรุ่นแล้วนะครับ น่าแต่ยังไม่ได้คำตอบประมาณนี้นะฮะ ก็เกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้รายงานสดอยู่บริเวณ หน้ากระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีวัยรุ่นมา ทางกลุ่มของ ตำรวจก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่นะฮะเป็นพื้นที่น่าจะเป็นตำรวจสนนะฮะยังไม่ใช่คอฝนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักเราต้องไปเลื่อนรถแล้วนะฮะเพราะว่าจะไปกีดขวางการจราจรนะฮะ ตอนนี้ต้องต้องขยับรถกันแล้วรถอาจจะต้องเอาไปจอดข้างใน เพื่อมีเหตุการณ์นะฮะ ตอนนี้ด้านนอกก็จะมีเดี๋ยวไปดูด้านนอกนะฮะ ด้านนอกจะเป็น จะมีกลุ่ม อ่าไว้เรียกมวลชนที่เป็นกลุ่มอาชีวะอยู่เยอะนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนอกนะฮะ ว่าข้างนอกเขามีอะไรกันนะฮะ เดี๋ยวจะต้องเอารถมาจอดตรงนี้ด้วย ตอนนี้รถจอดอยู่ข้างนอก นี่นะฮะก็มีกลุ่มวัยรุ่นอยู่ปากซอยของกระทรวงพลังงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถมาจอดนะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ารถจะไปจอดขวางทางแล้วนะครับ นี่นะเหตุการณ์อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมเหตุการณ์นะฮะก็มีการรวมตัวของกลุ่ม มวลชนนะฮะอาชีวะโรงเรียนฝั่งธน อยู่บริเวณตรงปากซอยที่จะเข้าไปกระทรวงพลังงานนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะที่ดูอยู่ก็เป็นตำรวจจราจรนะฮะ เดี๋ยวจะ ไปขอขยับรถก่อนนะครับเดี๋ยวจะรถจะเริ่มติดแล้ว
โดยกันแดดมหาดพริตตี้ซีเคร็ต